วันนี้มาแต่งหน้านางงามนะคะ นางงามวันนี้สวยมาก อุ้ยแม่ แม่สวยมาก ดูคิ้วแม่ห้าร้อยมิติ แม่หวาน แม่สวยกินคน ขนตาสองชั้นเวอร์ สวยมากแม่หลับตาก่อน อุ้ยแม่ แอนขนตาสองชั้น กระพริบตาก่อนแม่ ตำนานกระพริบตาขนตาสองชั้นเวอร์ อุ้ยแม่ แม่สวยมาก แม่ยิ้มให้ เอฟ ซี ก่อน สวยมาก บ๊ายบายก่อนแม่ สวยกระโดด แม่วันนี้แม่ว่าแม่สวยไหม บอกสิแม่สวยไหมวันนี้
สวยเจ้า
แม่บอกสิเอาอะไรมาโป๊ะ บอกสิ
อะไรมาโพสเจ้า
เออ lady ไหมแม่ แม่ lady ไหมวันนี้
เดี๋ยวนี้เจ้า
lady กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เจ้า
เออ สวยคือสวย แม่บอกสิ
สวยก็สวยรอรอเจ้า
เอาอะไรมาโป๊ะ แม่บอกสิ
เอาอะไรมาโป๊ะเจ้า
ยิ้มก่อนยิ้มนางงาม ยิ้มแอนโทเนีย เอ้ย ฟันวีเนียเลิศ คอนแทครุ่นต้อเนื้อเลิศ หลับตาก่อน ขนตาสองชั้นเวอร์ คิวห้าร้อยมิติ แม่บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนอุ้ย สวยมาก สวยกระโดด สวย